ผลการออกเลขรางวัลหวยฮานอย ฮานอยปกติ ประจำวันที่ 13 มิถุนายน 2568 รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 68 68 รางวัลเลข 2 ตัวบน เลขที่ออก 02 02 รางวัลเลข 3 ตัวบน เลขที่ออก 402 402 รางวัล นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยปกติ ประจำวันที่ 13 มิถุนายน 2568 ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยปกติ ได้รับเงินกันทุกคนนะจ้า ฝากไว้ในเด้อจ้า ซับสไครบ์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยฮานอย ในเวลา 19 นาฬิกา 30 นาที ในฮานอย VIP สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า